วันนี้เราก็ได้ทำการให้ผมจัดโชคโชบิปรับ rebound ได้โชคโชบิแท้ปรับ rebound ได้23ระดับนะผมนี่มาดูใกล้ๆก็คือว่ามันมี rebound มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะแบบมันก็จะแบบนิ่งเนาะรถเราก็จะนิ่งเพราะว่ารถเราแบบความเร็วสูงเนาะนี่
ใช่
โอเคครับผมกราบสวัสดีกันด้วยนะผมก็อยู่ผม TEENZING นะผมคนหล่อคนเดิมผมเพิ่มเติมคือ วันนี้เราก็ได้ทำการให้ผมจัดโชคโชบิปรับ rebound ได้โชคโชบิแท้ปรับ rebound ได้23ระดับนะผมนี่มาดูใกล้ๆเนี่ยผมก็คือว่าราคานี่ก็แบบแตะต้องได้นะผมแบบราคาไม่แพงเกินไปนะผมก็คือแบบ ทรงมันก็แบบคล้ายๆแกสซี่เนาะแต่มันก็ไม่ใช่แกสซี่มันเป็นโซบิ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูชิ้นงานว่ามันจะสวยแค่ไหน ก็คือว่ามีขายตาม แอปอะไรนะ TikTok
อืมตอกตอก
TikTok นะผม ทั่วไปมีนะผม ราคาก็พันไปลายๆนะผมเนี่ยแถมสติกเกอร์แกสซี่มาให้ด้วยนะผมแล้วก็โชบิ นี่ดู
อืม
จำคือไหมทุกคนคือไหม นี่ ก็คือว่ามันมี rebound มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะแบบมันก็จะแบบนิ่งเนาะรถเราก็จะนิ่งเพราะว่ารถเราแบบความเร็วสูงเนาะนี่
ใช่
อันนี้นะผมเรามา ปลุกผีสักหน่อยปลุกผีสักหน่อยนะผมก็คือว่าจอดหลับไปประมาณหลายเดือนเนาะ
<chuckles> อุ้ยเยอะเลยแหละ
เยอะเยอะนะผมหลายเดือนนะผมตั้งแต่ข้อเบี่ยงขาดรอบนั้นก็จังมักสังแล้วผม
<chuckles> ไม่ได้ขับเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ขับเลยผมก็คือทำ step ใหม่ตอนนี้ก็เดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่า แต่ บอกแค่ว่าใหญ่กว่าเดิมนะผมก็คือตอนนี้ร้อน ร้อน
ร้อนมากเลย
ร้อนร้อนร้อนนะผมตอนนี้ก็เนี้ยผมเป็นประมาณนี้เลย สปริงที นะผมปรับได้23ระดับนะผมเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูปรับทางไหนวะ
<chuckles>
มันก็จะ เดี๋ยวนะเขาบอกหมุนดูหมุนทางนี้
อันนี้ปรับสุดได้ไหมข้างเนี้ย
ยังนี่โอเคละนี่เฮ้ย นี่ปรับทางนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อันนี้ระดับที่1 2 3จะขึ้นช้าขนาดไหน โอเคมาใกล้ๆตากล้อง ยุบ มันก็จะ
อันยังนิ่มๆอยู่เลย
ยังนิ่มๆอยู่อันนี้10ระดับที่10เดี๋ยวมาดูระดับที่23 22 23มาแล้ว จู จืบ จืบ จืบ
จืบหนึบหนึบ
<laughs> ถ้าติดสติ๊กเกอร์แกสซี่เนี่ยก็คือแบบแกสซี่งานประกอบเลยนะ
ใช่
<laughs> แกสซี่เทียบ <laughs> ก็นะผม23ระดับนะผมก็ถือว่าแจ๋วโอเคใช้ได้นะผมก็มีประกันให้3 เดือนนะครับผมใครที่สนใจก็ ไปพิมพ์หาดูเอาในนั่นแหละแอปดำ TikTok นะผมก่อนนะผม โอเคอันนี้ข้างไหนวะข้างไหนก็ได้เนาะทีมเนาะ
ได้หมด
อ๋อโอเค
ยังไม่ติดสติกเกอร์เลย
สติ๊กเกอร์ให้ติดที่หลังทุกคนเดี๋ยวจะใส่ให้ดูทรงก่อนเดี๋ยวให้ผู้ชำนาญการ เรื่องแก้เอ้ยไม่ใช่ผู้ชำนาญการเรื่องสูบเอ้ยไม่ใช่ผู้ชำนาญการเรื่องใส่
<laughs>
สติ๊กเกอร์มาใส่นะผมอ่ะอันนี้เขาจะมีอันนี้แถมให้นะผม แต่เป็นบูทเล็กใช่ไหม
ใช่
เอาไว้ใส่เนี่ยผม ใส่อย่างนี้ มันก็จะแบบพอดี อย่างนี้นะผม โอ้โหห่อนเลยวะ
หดหอนเลย
พูดร้อนอ่ะทุกคน หนาคนเนี่ยก็ห่อนใช่ไหม <laughs> โอเค โอเคก็คือรถแม่งจอดมึงดู จอด <laughs> แมงอะไรนะเขาเรียกแมงนะแมงหยอดนะผม
ไม่หยอดเลยทำรังเลย
มาทำรังโอ้ยจอดคักจอดแหน่เนาะ เดี๋ยวดูก่อน จึ๊บ
โอเค
ใส่ ใส่ก่อน ลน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 หน่อย
ไม่ได้โดนแล้วมันร้อนอ่ะ
มันร้อน <laughs> มันร้อนมากกว่าครับทุกคน
มันร้อนมากกว่า
โช้คเก่าก็เราเป็นก็เป็นโชบีเนาะแต่ปรับ rebound ไม่ได้แต่อันนั้นผมขายไปแล้ว
ใช่ตัวเทียมของเทียมเลย
ได้ เยี่ยม ปรับ rebound ไม่ได้นะผมนี่ ตอนนี้คือปรับ rebound ได้อันนี้สูง320โช้คเก่าผม1เอ้ย 310ใช่310โอเค
310 จำได้อยู่คลิปแรกๆเลยขายตอนนั้น
ใช่ครับผม โอเคเดี๋ยวเราตัดไป ใส่ล้อใส่อะไรแล้วไปจอดอยู่ข้างนอกดีกว่าเนาะไปจอดดูโซนดีกว่าตอนนี้ร้อนมากขอเปิดพัดลมก่อน
ใช่
<gasps> ไป ทำการใส่โช้คแล้วก็ใส่ล้อนะผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยล้อก็ยังใส่ไม่สมบูรณ์นะผมว่าเราจะเปลี่ยนดุมสเตอร์อยู่อันนี้คือใส่พอได้เขียนก่อนนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยทุกคนโช้ค โชบิปรับ rebound ได้เนี่ยครับผม ก็ใครสนใจก็ไปหาเอาเองนะผมใน TikTok <laughs> เยอะแยะนะผมพิมพ์ไปเจอเลย นี่ทรงก็ประมาณนี้ทรงก็เป็นประมาณนี้เลยทุกคน นี่พร้อมแล้วพร้อมติดเครื่องแล้ว ล้างออกทีก่อนสักนิดนึง ใส่โช้คใส่ล้อให้ดี ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ตรงมานี้เลยทีนี้ปรับ rebound ให้มันเท่ากันเลย ไอ้ฝั่งไหนว่าเรายังไม่ได้ปรับวะ เออปรับเป็นเดิมก่อน
ทำไมมันลงมาเรื่อยๆเลยวะ
เออเสร็จแล้ว
อันนี้กระสุนละ
นะ มาปรับเลยครับ
หนึ่งสองสาม
2 3 4
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ11 2เอาเท่าไหร่
เต็มเลย3
5 6 7 18 9 20 11 1 22
ฮะ โยมดูอุ้ย
อู้แข็งแห้งเหรอวะ
โอ้เป็นตายเอง น่าจะได้ใช้สัก15ไหม จืบ จืบ จืบ
เอ้ ย แต่แข็งเกินแต่อันนี้เกินหืดเกิน
เหนื่อยเกิน อ่ะ
20 9 8 7
17 จืบ อันนี้ก็ได้อยู่ โอเค
เอา19ไป
ลอง19ให้มันขึ้นช้ากว่านี้
ล็อกที่เบ้าหายากเว้ย
จืบ โอ้ทำไม โอเค
หนืดๆเลยอ่ะ
หยุดเนินครับผม โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TEENZING ด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะ 2-3 วันนี่แหละได้ฟังเสียงแล้วไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมไปละ
Face when it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name. Your name. When I lay with you, I could stay there. Close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a Monday, Tuesday, Wednesday, Monday, Tuesday, Wednesday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days. Monday, Tuesday, Wednesday, Monday, Tuesday, Wednesday.